นายกพันธ์บรรเจิดศิลป์นะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรวรรณชัยมุพุลชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ อยู่ชั้นป .6 ค่ะ
โรงเรียนอะไรจ๊ะ
โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าค่ะ วันนี้ลุงนายกนะคะ แจกทุเรียนค่ะ คราวที่แล้วแจกแตงโมนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ แจกได้ทุกคนเลยค่ะ
เฮ้
ขอบคุณค่ะ
ยกมา แหวกทุเรียนหน่อย แล้วกัน
พี่คะเขาออกข่าวช่องอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ของเรานะคะ ก็จะมีนักเรียนประมาณ300กว่าคน แล้วก็ ท่านนายกก็จะให้ของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็จะให้เป็นแตงโมค่ะ อาทิตย์นี้ก็จะเป็นทุเรียนก็ น้องๆได้กินกันทั่วหน้าเลยค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองบางคนก็ดีใจค่ะ ที่ได้รับของแบบของผลไม้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนายกนะคะ ที่แบ่งปันผลไม้ให้น้องๆ แล้วก็คุณครูทุกท่านทานนะขอบคุณค่ะ
กองที่เห็นนี่คือทุเรียนใช่ไหมของเด็กๆเรียนกองเรากลับบ้าน ลูกใหญ่ไม่มีก่อน
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาววรัญญานิรพงศ์ค่ะ อยู่100หมู่7ตำบลเมืองเก่านะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุเรียน ยังคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นายกอบตเมืองเก่านะคะ เมื่อเที่ยวที่แล้วก็แจกแตงโม รอบนี้แจกทุเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้เรื่องทุเรียนนะครับไม่ได้คิดอะไรนะครับ คือก็ เห็นว่าเด็กตำบลเมืองเก่าของผมโดยมากมาจาก เด็กยากจนนะครับพ่อแม่ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่นะฮะก็ไม่ได้คิดว่าอะไรหรอกให้เด็กไปก็เห็นว่าเด็กอยากกินทุเรียนบางครั้งก็พ่อแม่เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนาะฮะไม่มีตังค์ก็เลยนึกได้เราก็พอมีนะครับก็อยากจะให้เด็ก ได้กินทุเรียนมั่งพอดีนั่งคุยกับเด็กๆมาเที่ยวที่แล้วแจกแตงโม เด็กก็บอกว่า นายกหนูอยากกินทุเรียนนะเป็นทุเรียนมั่งไม่ได้เหรอ ผมก็เลยรับปากเด็กไปนะครับว่างั้นเป็นอาทิตย์หน้าจะแจกทุเรียนนะครับพูดเล่นไปงั้นนะแต่กลัวเด็กมันมาขอนะก็เลยก็เราพูดกับเด็กไปแล้วเด็กคงอยากกินทุเรียนจริงๆเป็นที่มาของเลยวันนี้เคยแจกทุเรียนนะครับ ก็อยากให้เด็กมีความสุขมาแล้วก็เห็นพวกเราพวกอบต.ใจดีครูใจดีอย่างเงี้ยทำให้เด็กเราอยากมาโรงเรียนครับ